ช้าก่อนครับวัยรุ่นวันนี้ผมเอเดขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงเนี่ยมากกว่า 100,000 คนนะครับ คลิกเลยที่ลิงก์ www.cleverpaygame.com เติม ROV วันนี้นะครับผมใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นนะครับ ส่วนลดจัดเต็มแน่นอนนะ ได้รับแต้ม Clever Coin ทุกๆ ยอดเงิน 100 บาทด้วยนะครับ ที่สำคัญนำโค้ดของผม 8e88 ไปใส่ตอนชำระเงินเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับผม โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักชาว ROV ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเอ็ดเยเดอีกแล้วนะจ๊ะ จัดกันไปครับผมวันนี้เรามาเล่นเป็น ROE หรือน้องอ้อยของเรานั่นเองนะครับน้องๆอะไรอะฝั่งตรงข้ามเขาพิมพ์มา ได้เวลาฮีโร่นะครับผม โอเค เล่นตัวต้นเกมมันก็จะต้องขิงเป็นธรรมดาแหละครับน้องชายเฮ้ย ไอ้นี่จะมาเวทกู โอเคไม่เป็นไรนะ มันเป็นแค่สลีมันจะเวทพี่ยังไงล่ะครับน้อง ขิงปะ เวอร์เกินโอเคครับผมก็ จัดไปครับสำหรับการเล่นอ้อยนะผมก็จะมาเล่นแบบชิลๆแล้วกันสำหรับตานี้นะครับผม ก็กดมากับเพื่อนนะครับ เล่นแบบสไตล์มัวซัวตัวเหล่ง <laughs> เดี๋ยวก็ฟาร์มไปก่อนนะครับทุกคนอันนี้ผมจะจริงๆอ่ะถ้าเราเล่นอ้อยผมแนะนำนะ จริงๆเราไม่จำเป็นต้องไป tag creep ก็ได้นะครับ แต่แบบเราก็ต้องดูที่สถานการณ์ด้วยนะครับว่าถ้าทีมเรา mage เขาไปเติมเลนอื่นเราก็เคลียร์ wave ให้เขาอะไรอย่างงี้นะ มันจะได้ไม่เสียดาย wave นะครับมันจะได้เงินเหมือนกันนะแต่ถ้าเราเล่นให้4ก่อนเราก็จะมีโอกาส gank ได้เร็วนะครับ โอเคจัดไปเดี๋ยวผมไปเอาฮายาเตะก่อนนะทุกคน เล่นได้นะเพื่อน พี่มาเอ้ยนี่มันซิกแซกเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยไม่รอดนะครับ มาเด ไปไหนอะแล้วไปไหนเราแตกไป เก็บ first blood มา1ตัวนะผมโอเคอันนี้เราก็ยังเหลือ ulti ไว้นะเราก็ยังเหลือ ultimate มีเลือดนะครับพอที่จะไปสามารถไป fight มังกรต่อได้นะ มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคเอ้ย โดดไม่ลง ใครเป็นเหมือนผมบ้างวะเล่นอ้อยบางทีโดดไม่ลงนะหมายถึงโดด skill 1ไม่ได้ปล่อยอนาล็อกนะครับ จังหวะนี้ชน2แตก1แตก2เอ้ย เย้ยเอามันดิ เอาแม่งดิเฮียดูดเลือดกูดูดเลือดเฮ้ย กูดูดเลือดไว้น้องโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านไม่รีเลือดแล้วก็มา fight มังกรต่อนะไม่ทันมังกรอ่ะทุกคน ยังไงดี
ไปไหนนะมาหลอดไปไหนเฮ้ยไม่ได้โอเค มาได้ชน โอเคถอยแล้วครับอย่างนี้ถอยเลยนะ เนี่ยครับข้อเสียของการไม่มี ulti เห็นไหมมันเล่นแล้วมันจะแบบเสียเลือดเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อย่างที่ผมพูดไปทุกคลิปนะครับเวลาเล่นอ้อยนะโอ้โห เคลียร์กลางก่อนนะครับผมเสียดาย wave นะ wave นี่3ตัวนะครับ200นะ wave เนี่ย เกือบ200อ่ะเห็นป่ะ เสียดายนะถ้าเรารับ wave เยอะเราก็รวยเร็วนะครับ เฮ้ยบัตเตอร์ไฟนะเมื่อกี้ พี่เห็นไง มาเลย เอาปะล่ะ เอาปะล่ะเฮียเกือบแตกกูแล้วจังหวะเมื่อกี้ผมเห็นนะครับผม นี่ครับนี่คือข้อดีของการสังเกต minimap นะทุกคนเราจะเห็นแวบๆอ่ะมันแวบๆอ่ะให้เราสังเกตได้เลยว่าไอ้แวบๆที่เราเห็นตรงนั้นอ่ะมันก็อยู่ตรงนั้นแหละนะครับ คือต่อให้มันจะเดินไปทางอื่นแต่เราก็ชะล่าใจไว้ก่อนเลยว่ามันจะต้องอยู่ตรงนั้นแน่นอนนะครับ แค่แวบๆนี่แหละมันทำให้เราแบบตายได้นะครับถ้าเราไม่ดูดีๆจริงๆนะ จัดกันไปครับผม เราก็ฟาร์มไปก่อนนะตอนนี้ผมก็หา item ก่อนนะทุกคนเงินนำก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับเล่นอ้อยนะ เรามาเคลียร์ตัวเล็กกันนะทุกคน จัดไปครับเมื่อกี้ผมพูดถึงไหนแล้ววะลืมไปแล้วนะ <laughs> ลืมไปเลยนะผม ก็สำหรับการเล่นอ้อยนะครับ ultimate เนี่ยเราต้องมีไว้ตลอดนะ ถ้าเรามี ulti เราก็จะมีโอกาสรอดสูงแล้วก็มีโอกาสได้ kill ด้วยนะครับ แต่ถ้าเราไม่มี ulti เราก็จะมีโอกาสตายสูงนะแล้วก็จะมีโอกาสที่จะไม่ได้ kill เหมือนกันนะ จัดไปอันนี้สลิมตัวเดียวนะครับผมปิดเลยนะ มาเลย ไปไหนล่ะไปไหน เพื่อนเฮ้ยบัตเตอร์ไฟปิดหลังนะทุกคนได้ป้อมอยู่ให้ใครจะโดนไหลก็โดนไปก่อนกูยังไม่ต้องเป็นกูเฮ้ย อุ้ยโดนมาหลอดย่ำ บัตเตอร์ไฟไหลครับโอเคจังหวะนี้แก๊กดูสวย พี่มาแล้วจ้ามาหลอดได้นะหมดแล้ว มาดิ ปาดหรือเปล่านึกว่าจะปาดสวนนะครับปาดสวนก็เท่านั้นนะ4ตัวนะ4 ลุม 1หรือเปล่าจังหวะนี้ ไอ้ที่นี่มันเป็น boss map ไงเราก็ต้องลุมซะหน่อยนะครับ แต่เราก็ฟาร์มไปอะไรได้เวลา เพื่อนผมมันเอาอะ ได้เวลาฮีโร่เอาได้เวลาฮีโร่อะเอาคืนซะหน่อย เดี๋ยวถ้าผมชนะผมจะพิมพ์แบบได้เวลาจบเกมแล้วกัน ไอ้นี่เขาพิมพ์ขิงมาอย่างนี้นะ ก็ต้องจัดซะหน่อยอะครับน้องๆ <laughs> ก็โอเคพักหลังมานี่ผมรู้สึกว่าผมเล่นค่อนข้างจะกากนะเหมือนไม่ได้เล่นหลายวันอะ ที่ผมไม่ได้ลงคลิปนี่คือผมก็ไม่ได้เล่นเลยเหมือนกันนะครับ หลับอย่างเดียว <laughs> แบบว่าเพลียๆครับทุกคนทำนู่นทำนี่มาแล้วก็เพลียก็ไม่ได้เล่นเกมเลยนะ ก็จะพยายามทำคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะครับผมอาจจะไม่ได้มีคลิปอะไรที่แบบหลากหลายตัวละครนะ เพราะว่า อย่างที่ผมบอกกับบางทีผมไม่ได้เล่นวันหนึ่งผมเล่นแบบ 5-6 ตาอะไรประมาณนี้นะครับไม่ได้เล่นอะไรเยอะแยะเลยนะ เล่นให้แบบพอได้คลิปเอามาลงแค่นั้นเองนะครับมันก็เลยอาจจะมีตัวซ้ำๆเดิมๆค่อนข้างบ่อยนะ แต่บางทีผมก็อยากแบบทำตัวใหม่ๆบ้างนะจะไปให้จังหวะนี้เราไปแกงล่าง สลิมโดนผมเอ้าโอ้นึกว่าสลิมจะหนี มันสวนว่ะ โอเคสลิมตายเอ้าโอ้โห สวย กูสวยแล้วครับผมนะจังหวะนี้เฮ้ยสวนได้สวนได้ ก็มาดิ หมดกอกแล้วหรือเปล่า หมดกอกแล้วก็โดนพี่สวนนะแค่นั้นเอง สวนเกินโอเค อันนี้เราก็ยังไม่กลับบ้านเฮ้ยบัตเตอร์ไฟอยู่ตรงนู้นนะครับ อยู่เลนกลางเลยนะเราก็เคลียร์เลนไปก่อนนะครับน่าจะได้ตีป้อมสักหน่อย จัดไปครับน้องๆเดี๋ยวเราตีป้อมนี้เสร็จเราก็ค่อยกลับบ้านแล้วกันนะครับบัตเตอร์ไฟอยู่ตั้งไกลนะ ตีปะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว โอ้ยมันมาไวจังอ่ะ มันมาไวเกินโอ้โห ตอนนี้สกอร์เรามา7-1นะแต่เราโดนบัตเตอร์ไฟ shutdown ไปแล้วซวยเลยนะครับผมบัตเตอร์ไฟมันก็ไหลได้นะถ้ามันไหลมันก็พลิกเกมเหมือนกันนะครับผม เนี่ยมือผมแบบรู้สึกแบบเล่นไม่ถนัดยังไงมันรู้สึกเหมือนแบบลืมวิธีการเล่นว่าจะต้องไปทำอะไรนะครับ รู้สึกแบบหาตังค์ยากหาตังค์ช้านะ ปกติผมเล่นผมจะไม่ค่อยสนใจเพื่อนร่วมทีมเท่าไหร่นะครับเวลาเล่นโซโล่อะไรอย่างเงี้ยนะ ผมจะแบบพยายามเน้นฟาร์มให้มีของแล้วออกมา gank ในจังหวะที่ gank ได้นะครับแต่พักหลังมารู้สึกแบบ ขาดความใจเย็นไปนะเห็นเพื่อนบวกแล้วก็บวกบ้างอะไรเงี้ย ผมต้องปรับตัวเองซะหน่อยละคือเหมือนไม่ได้เล่นหลายๆวันมันก็จะแบบลืมไปว่าเราเล่นประมาณไหนเราเล่นยังไงนะครับ มีใครเป็นเหมือนผมปะ แบบ มาดิ เอาหรือเปล่าล่ะไฮยาเตะ พี่เอาสุดนะ ไอ้นี่อยากลองของ มึงอยากลองของใช่ไหมล่ะฮะอุ้ย มึงอยากลองเอ้ย ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นครับเพื่อน ผมไม่สู้ครับผมไม่สู้ครับมาดิ ผมหลอกไง ไอ้ที่ผมบอกไม่สู้อ่ะผมหลอกไงครับพี่ชาย ผมแค่รอเพื่อนมาซ้อนแค่นั้นนะตายไปสิโอเค ก็นั่นแหละ อย่างที่บอกแหละครับใครเป็นเหมือนผมก็ลองคอมเมนต์บอกผมมาหน่อยนะเวลาไม่ได้เล่นหลายๆวันอ่ะมันจะรู้สึกว่าเล่นไม่ได้นะครับรู้สึกว่าเล่นไม่เป็น แต่มันก็ยังเล่นในพื้นฐานอยู่ได้อะครับแต่ว่าสเต็ปที่เราเคยเล่นประจำเราจะเล่นไม่ได้อะมันเป็นอย่างนั้นอะไม่รู้ดิมโนหรือเปล่า สงสัยกูจะมโนแหละ แต่ไม่รู้ว่าน่าจะมีคนเป็นเหมือนผมบ้างแล้ว ไม่มาก็น้อยละน้อง จัดไปไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราค่อยๆปรับตัวไปนะครับต้องพยายามเล่นทุกวันติดๆกันนะครับ ถ้าลืมไม่เล่นสักวันหนึ่งอะซวย <laughs> รู้สึกมือไม่ไปยิ่งเล่นตอนง่วงๆนะโอ้โห มือยิ่งไม่เดินไม่ขยับไม่กระดิก โอเค เคลียร์ wave บนนะครับเอาตังก่อนนะเอาตัง wave มันลึกด้วยนะครับเราต้องทำ wave ไว้ก่อนนะ จริงๆผมสามารถไปทำแบบ wave ป้อม2เขาได้เลยนะเพราะว่าเราเป็นอ้อยด้วยนะครับโอกาสเราหนี มันมีมากกว่าตัวอื่นๆนะ พิวด้วย จังหวะนี้บัตเตอร์ไฟต้องลองเชิงซะหน่อยหรือเปล่า มาเลยครับ เฮ้ยโอ้โหชนไม่โดนก็คือจบไป ชนไม่โดนก็คือถอย รอเคลียร์คีที่บัตมันดันมาแล้วกันนะทุกคน จัดไปนะ จัดไปนะทีมเราก็เล่นกันได้อยู่นะครับโอ้โหสกอร์20-8นะ มันเป็นเพราะเราหรือเปล่าวะเฮ้ยโคตรโมนะโอเค ทำ wave ไปก่อนนะ wave สูง wave สูง wave มันก็เข้าลึกนะครับเนี่ยเราตัด wave ไปเลยนะถ้าเพื่อนเราเล่นกันได้เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเติมบ่อยนะเล่นป่าก็อย่างนี้นะครับ ถ้าเราสามารถทำตรงอื่นได้เราก็ไปช่วยทำไปก่อนนะ จังหวะนี้พี่มาปิดหลังครับมาหลอดโดนผมปืดโอ้โหมาหลอดตายก่อน บัตเตอร์ไฟยังไงครับจังหวะนี้ พี่มาชนหนึ่งทีปุ๊บ นี่ไงไอ้เฮียพุ่งมาโดนหอกสลิมเกือบตายกูถอยก่อนเลยโอเค buff มังกรเราจะหมดนะครับทุกคนเดี๋ยวเรา ก็เปิดมังกรไปเลยนะเปิด Dark Slayer ไปเลยนะครับผม จริงๆเราก็คุมได้แล้วล่ะ object อ่ะมันก็ค่อนข้าง chill ละนะ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะบัตเตอร์ไฟมันมีโอกาสที่จะไหลได้เรื่อยๆนะครับตัวมันค่อนข้างจะ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะเหมือนมันจะสู้เราไม่ได้นะแต่มันสวนมาก็ซวยเหมือนกันนะครับอารมณ์เหมือนพวกคิวเลนนั่นแหละถ้ามันมีของยังไงก็ประมาทไม่ได้นะ เฮ้ย ตอนนี้บ้านผมก็ยังทำมันกันไม่เสร็จนะครับผม ทำไปเรื่อยๆนะ จะได้หลังใหญ่โตมโหฬารนี่ใหญ่โตมโหฬารซะด้วยนะ จัดไปครับ ฟาร์มไป ฟาร์มฟาร์มฟาร์มนี่ ปล่อยเลนล่างไปเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราก็ทำ wave บนแบบเลนกลางแล้วกันนะ จังหวะนี้โคตรชิล ชิลจัดเลย <laughs> ไม่มีใครมาสนใจอะไรผมนะ อย่างว่าครับบัตเตอร์ไฟเขามันไม่ได้เป็นตัวละครที่แบบไม่ได้มี mobility ในการเคลื่อนที่ไวอะไรขนาดนั้นนะครับถ้ามาเทียบกับเรานะแต่เขาก็ถือว่าฟาร์มได้รวยอยู่นะครับ ถ้าเทียบกับเรื่องของแบบ การโดนกดดันอะไรเงี้ยนะถือว่าตัวนี้มันก็ค่อนข้างเอาเรื่องนะน้องๆมีของขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับผมจังหวะนี้พี่มาแล้วครับโดดใส่ตึ๊บ ป่าไปหนึ่งทีหายไปหนึ่งตัว มาเดจังหวะนี้กูซวยไอ้เหี้ยบัตไหลนี่โอ้โห ผมได้ตัวเดียวได้ไงวะอ๋อสลิมน่าจะมี flicker นะเมื่อกี้เลยได้แค่คิกซี่มานะครับแต่เก็บไป4นะถือว่าคุ้มจัดเลย รู้สึกปวดขี้แล้วทุกคน เอาดิ มาดูครับวิธีการเล่นแบบให้จบเกมไวนะเพราะเราปวดขี้นะมันจะเป็นยังไงนะ จัดไป เอามังกรนะผมเพื่อความได้เปรียบนะก็อย่างที่บอกนะ buff นี้ก็จะเป็น buff สำหรับตัวละครที่แบบเน้นล้วงเลยนะเพราะว่ามันจะแรงมากน้องๆจัดไป ใกล้เวลาสมควรที่เราจะต้องจบเกมกันได้ละนะครับน้องๆเฮ้ย มาดิ เจอหน้าพี่ใส่ เจอหน้าพี่ใส่นะ เกือบตายอยู่นะกูไม่ได้แอคหรอก buff มังกรช่วยบอกเลยแม่กูแตกไปแล้วนะครับผม ดิ บัตรมันก็รวยเห็นไหม คือแบบเกมเขาโดนกดดันอ่ะแต่เขาก็ฟาร์มหาเงินได้ค่อนข้างดีนะ แต่เขาเป็นตัวที่แบบว่า ไม่ได้ speed เก่งอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างว่าครับถ้าเราจะไป gank เขาก็อารมณ์เหมือนฟอร์เรนอ่ะถ้าบัตเตอร์ไฟมี3 stack ก็เล่นสู้ยากนะครับ มันก็เลยแบบ มันก็เลยต้องใช้ step นิดนึงอะครับน้องๆถ้าไม่ใช่พี่นี่ก็ตายกันทุกคนนะบอกแค่นี้ <laughs> โมปะโมเกิน โอเค ตอนนี้ wave เราทำไป2ทางนะเฮ้ยสวยโอ้โหแก๊กดูอย่างสวย สวยนะแต่ว่าพี่ไม่อยู่จังหวะนี้คิกซี่ไม่รอดโอ้โหหายไปเลย คิกซี่หายไปเลยนะครับผมบัตเตอร์ไฟมาอีกแล้วจังหวะนี้ เราก็ยังไงดีอะ เอาดิมาหรือเปล่า จะโดนหรือเปล่าเฮ้ย เฮียโอ้โหแรงจัง เฮ้ยเอาแล้วไงบัตเตอร์ไฟมันไหลไปนะโอเคแต่ไม่เป็นไรบัตตายก็จบนะครับผม เกือบละ buff ฟ้าของพี่น้องๆจะเอาไปไม่ได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ทำเลนบนไปก่อนนะ อันนี้เราก็ปล่อย dark เลนบนแล้วด้วยนะครับจริงๆเราก็ต้องเล่นเลนบนนะ แต่เลนอื่นเราก็ต้องทำ wave ขึ้นมาควบคู่กันนะครับผม นี่ครับอันนี้คือเป็นช็อตแบบ วัดใจมากนะถ้าเรามาทำ wave อย่างเงี้ยทีมเราชอบไปบวกอ่ะเนี่ยบวกละ บวกอะไรปะ เห็นไหม มาดิจังหวะนี้พี่มาละจู นี่แตกหนึ่ง ไปไหนเราแตกสอง บัตเตอร์ไฟจ๋า ไปไหนโอ้ย มันแรงอะไรวะอ๋อ น่าจะแรงเฟนริวทูนนะ แรงเกินอย่างเงี้ยเอ้ย จังหวะนี้ ครับ พี่มีตังค์พี่ขอเล่นหน่อยนี่อ่ะแตกไป เฮ้ย สับกดแข็ง เฮือ กูตายเลยเหรอโอเคก็แต่ไม่เป็นไรนะเราตายก็ น่าจะชนะแล้วนะครับผมโอเค ลูมันสวย สวยงามเพื่อนโอเคก็จบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมเดี๋ยวเราพิมพ์ขิงกันนะ ได้เวลาจบเกมนี่เอาคืนซะหน่อยนะครับผมโอเคก็จบเกมแน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้นะ โอเคครับผมก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเล่นอ้อยนะอันนี้ก็เล่นแบบชิลๆนะครับผมเล่นแบบงงๆด้วยนะอย่างที่ผมบอกครับไม่ได้เล่นมาหลายวันรู้สึกว่ามือมันไม่ค่อยไปนะครับหาเงินไม่ค่อยเป็นอะช่วงเนี้ย <laughs> ก็อาจจะเจอผมก็อาจจะกากๆหน่อยนะผมโอเคก็ไม่เป็นไรนะแต่ที่สำคัญก็อย่าลืมนะผมไปใช้บริการร้านพ่อมด Clever Pay ด้วยนะผมอย่าลืมใส่ Code 8E88 กันด้วยนะครับน้องๆไปแล้วครับผม